อาใช้ อาใช้อู้
พี่พันขับแซง
อาใช้ขับรถอะไร
ขับรถซูซูกิ
หืม ชอบไหม
ขับรถซูซู
ชอบไหมลูกชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบโอ้ขับรถอะไรอ่ะ
ขับรถซูซู
ฮะ ชอบไหมอ่ะ
ชอบ
โอ้นี่ไง อืม อืม โอ้นี่ไง
หน่อย
แล้วเฮียอูอยู่ไหนเฮียอูอยู่นู่นเฮียอูอยู่ข้างหลังเรา ใช่ไหม ไหนเฮียอูมายังตามมายัง หืม ใช้ใช้เฮีย เฮียอูมายัง
พี่พัน
เฮียอูมายังเฮียอูมายัง
พี่พัน
ยังไงเฮียอูมาแล้วเฮียอูมาแล้ว
พี่พันแจ้งเลย
อืมเฮียอูอ่ะเฮียอูมาแล้วอ่ะเฮียอูเก่งอ่ะวู้
แม่
ครับ
พี่พันแจ้ง
นะเอ้ย
แม่พี่พันแจ้งเลย
เฮ้ยพี่ฝันก็แซงเราไปแล้วอ่ะ โอ้ อืมใช้ขับเองเลยเหรอ อื
ตากู
ม
พี่พันขับแซงเลย
โอ้ยดู เฮียอูไปแล้วหนู ใช้ขาขึ้นสิลูก โอ้ใช้หลับเหรอ ขับรถหลับอ่ะเนี่ยฮะ หืม